ฝนที่ตกในช่วงนี้ครับนี่ก็เป็นช่วงที่บรรยากาศการท่องเที่ยวผจญภัยลุยธรรมชาติในจังหวัดตรังนั้นกำลังคึกคักอย่างมากนะครับเพราะว่าทางททท.ตรังเปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนรับช่วง Green Season นะครับพร้อมกับเมนูอาหารไก่ดำขึ้นชื่อของจังหวัดครับ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานตรังนะครับมาซ้อนท้ายรถ เอ ที วี ร่วมสนุกแล้วก็เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนในช่วง Green Season ฤดูฝนนี่คึกคักกันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยผนึกกำลังกับผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนบ้านเขาหลักตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังและตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับจัดกิจกรรมตรังไม่ได้มีดีแค่ทะเลสัมผัสเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติของชุมชนบ้านเขาหลักมีรถให้บริการสี่รอบต่อวันนะครับคุณผู้ชมไปกันตอน เก้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงตรงแล้วก็บ่ายสามโมงนะครับจุดสตาร์ทเริ่มที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านเขาหลักตรังที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองนะครับด้วยรถ เอ ที วี ที่จะผ่านเส้นทางสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันนะครับที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของชาวปากใต้แล้วก็สวนผลไม้ท่ามกลางธรรมชาติสองฝั่งนะครับที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยครับ ต่อกันด้วยกิจกรรมล่องแก่งสัมผัสธรรมชาตินะครับมีลำธารน้ำตกแล้วก็ไปลุยโคลนกันเส้นทางระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตรที่เพิ่มความตื่นเต้นตลอดระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครับมีทีมงานดูแลความปลอดภัยกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยยังได้แวะไปพักชิมผลไม้สดที่ปลอดสารนะครับมีทุเรียนลำไยคริสตัลแล้วก็มีสละอินโดที่ชาวบ้านเขาปลูกกันไว้ในพื้นที่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีอยู่สิบสองคันนะครับสองสิบสองคันแต่รถจำหน่ายไม่รวมรถจำหน่ายแล้วก็ค่าบริการก็ส่วนมากจะเป็นคันใหญ่หมดเลยแล้วก็คันใหญ่คันละห้าร้อย แล้วก็ถ้ามีคนซ้อนก็เพิ่มหนึ่งร้อยครับผมระยะทางประมาณสิบห้ากิโลสิบห้ากิโลครับก็มีขึ้นเขาลงห้วยแล้วก็มีจุดเช็คอินมีลงน้ำเล่นน้ำอะไรต่างๆไป ครับผมช่วงเทศกาลตอบรับดีนะช่วงเทศกาลตอบรับยังแน่นตลอดช่วงเทศกาล แต่ก็อาจจะเป็นช่วงวันเปิดเรียนช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อย ผมตอนนี้มีนักศึกษาเยอะแล้วก็คนทำทำงานอ่ะเยอะอยู่แล้วก็ ก็มีเพิ่มมาสามจังหวัดมาเยอะก็ก็จะทำกรุ๊ปทัวร์
ก่อนจะเดินทางต่อไปกินอาหารกลางวันกันที่เขาหลักวิวพอยต์ครับที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศานะครับพร้อมกับเสิร์ฟเมนูเด็ดขึ้นชื่อนะครับอย่างเช่นไก่ดำตุ๋นยาจีนที่รังสรรค์มาจากวัตถุดิบคุณภาพดีจากไก่ดำที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วที่เลี้ยงกันในชุมชนนะครับนี่เป็นการยกระดับอาหารพื้นถิ่นสู่มื้ออาหารพิเศษนะครับมีแกงกะทิไก่ดำกับหยวกกล้วยหินผัดผักกูดน้ำพริกผักเหนาะนะครับมีปลาทูทอดแล้วก็ปิดท้ายด้วยผลไม้ตามฤดูกาลที่กำลังทยอยออกในช่วงนี้ครับโดยเฉพาะทุเรียนพื้นบ้านรสหวานมันครับ
ครับและที่สำคัญเนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ยครับก็คือไก่ดำ ซึ่ง ท่านผู้ใหญ่บอกว่าไก่ดำที่นี่มัน ความอร่อยหรือรสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นนะ ไก่ดำมันมีอยู่ทั่วทุกที่แต่ว่าถ้าไก่ดำของท่านผู้ใหญ่เนี่ยของที่นี่เนี่ยของเขาหลักเนี่ยครับก็คือไก่ไก่ดำที่เขาเลี้ยงโดยใช้สมุนไพรห้าชนิดเออเนี่ยคือแสดงว่าการที่เอามาทำซุปเนี่ยสมุนไพรเนี่ยมันอยู่ในเนื้อของไก่อยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือสมุนไพรที่เราไปเติมเพื่อปรุงรสชาติมันเพราะนี่นี่คือความความความอร่อยของอาหารที่ยังเป็นธรรมชาติซึ่งเลี้ยงด้วยสมุนไพร
จังหวัดตรังไม่ได้มีเพียงแค่ทะเลเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่หลากหลายนะครับมีทั้งภูเขาป่าไม้และก็แหล่งน้ำที่สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีโดยชุมชนบ้านเขาหลักเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่สมบูรณ์แบบนะครับโดยกิจกรรมขับรถ เอ ที วี การล่องแก่งแล้วก็อาหารพื้นถิ่นที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกฤดูกาลเลยครับ ที่หมู่บ้านเขาหลักนะครับยังได้รับรางวัลการันตีด้านการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำนะครับรวมถึงการพัฒนาชุมชนมากว่าหนึ่งร้อยรางวัลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมถ้าหาตัวเลือกไปท่องเที่ยวหน้าฝนกันจังหวัดตรังเป็นปลายทางที่น่าสนุกทีเดียวครับ